วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับการตั้งนะครับในส่วนของค่า Centerline นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สมมุติว่าผมคลิกคำสั่ง Base View ขึ้นมานะครับแล้วก็นะครับผมเลือกในส่วนของตัว Setting นะครับ ซึ่งบาง part เนี่ยค่า Setting Default เนี่ยนะครับในของ General นะครับ Create with Center Line ตรงนี้นะครับถูกติ๊กไว้อยู่ละนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ถูกติ๊กก็มาติ๊กได้นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ option ในการติ๊กตัวนี้ก็คือนะฮะวางวิวปุ๊บนะครับให้มันสร้าง Center Line ขึ้นมาเลย คราวนี้พอมันวางเสร็จปุ๊บนะฮะเราต้องการนะฮะอ่า Center Line ได้ละ แต่บางทีเราต้องการจะปรับขนาด Center Line ให้มันเหมาะสมนะครับ ตอนปรับอาจจะต้องมา double click ทีละอันนะครับ มานั่งปรับทีละอันนะครับ โอเคนะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะก็ต้องมาคลิกอันต่อมานะครับ มาปรับนะฮะทีละอันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะเสียเวลานะฮะคราวนี้เราจะตั้งค่ายังไงให้มันเป็นค่ามาตรฐานตามที่เราต้องการเลยนะฮะ เราจะไปตั้งค่าในส่วนของ utility นะครับ customer default นะฮะก่อนที่จะไปตั้งค่าผมจะแจ้งไว้นิดหนึ่งก็คือในเมนูนะครับ preference นะครับ drafting ในตรงนี้นะครับ จะไม่มีสำหรับการตั้งค่า center line เลยนะครับอ่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราจะไปปรับในนี้นะครับ confirm ว่าไม่มีค่านะครับของตัว center line ให้เราปรับนะฮะอ่านะครับโอเคนะฮะคราวนี้นะครับก็ไปที่ utility customer default นะครับ จากนั้นนะครับ drafting standard นะฮะสมมุติว่าผมเริ่มจากนะครับ standard ที่ยังไม่เคยสร้างเลยอย่างเช่นนะครับ default เป็น ไอ เอส โอ เนาะนะครับ ผมเลือกไปที่ customize กันเลยนะฮะ customize เสร็จเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องปรับตั้งค่าหลาย ๆ อย่างให้เป็นของเราเนาะนะครับ คราวนี้นะครับผมไปที่ในกลุ่มของที่เป็นตัว annotation center line นะฮะ annotation center line เนี่ยสมมุติว่านะครับค่า A นะฮะค่า A เนี่ยผมเอาแค่ หนึ่ง มิลพอนะครับค่า B นะครับสองมิลนะครับค่า C เนี่ย หนึ่งจุดห้า นะครับก็คือระยะนะครับในการเลยออกมา หนึ่งจุดห้า นะครับอ่านะครับก็การตั้งค่านะครับก็จะอยู่ในภายใต้ annotation นะครับแล้วก็ center line นะครับแล้วก็สามค่าบริเวณตรงนี้นะครับสามค่าบริเวณตรงนี้อ่าจากนั้นนะครับ save as นะครับผมตั้งชื่อเป็นชื่อผมเองนะครับอ่าไพบูลย์สองนะครับโอเคนะครับ step ต่อมาเนี่ยนะครับ cancel ได้เลยนะครับหรือใครปรับตั้งค่าอย่างอื่นก็สามารถ save ทับได้นะครับผม cancel ออกมานะครับเป็นไพบูลย์สองแล้วแล้วผมก็กดโอเคนะครับโปรแกรมจะบอกว่านะครับให้เรานะฮะปิดเปิด NX ทีหนึ่งถึงจะนะครับเอฟเฟกกลับมานะครับผมก็ปิด NX นะครับตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับผม save ไว้ก่อนนะครับไว้เปรียบเทียบนะครับ อ่าจากนั้นนะครับผมก็ไปเปิด NX นะครับ โอเคนะครับสองศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่านะครับผมเปิด part เดิมขึ้นมานะครับผมเปิด part เดิมขึ้นมา คราวนี้นะครับผมขอเปรียบเทียบชัดๆให้ทุกคนดูก่อนนะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่านะครับเมื่อเราเข้าเข้ามาใน Drafting เนี่ยนะครับผมไปที่เมนูนะครับ Preference นะครับ Drafting นะครับ ในกลุ่มของ Inherit นะครับในกลุ่มของ Inherit นะครับเราไปที่ Customer Default แล้วกดเครื่องหมายนะครับ Load from นะครับ Setting Source เนี่ย นะครับค่า Center Line จะมานะครับไม่มานะฮะเพราะว่าในนี้มันไม่มีค่า Center Line ให้เราเซตนะฮะ นะครับถ้าเกิดเราดูภายใต้ annotation เนาะ Center Line มีแค่ค่าบางส่วนนะฮะแค่สีกับขนาดความหนานะครับไม่มีค่าระยะให้เราเซตเลย นะครับ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการ confirm ว่าใน Drafting Preference นะครับไม่มีนะครับผมคลิกคำสั่ง Base View อีกครั้งหนึ่ง นะครับในตัว ใน General นะครับ Create with Center Line ถูกติ๊กอยู่นะครับผมวาง view ที่สองมา อ่านะครับผลลัพธ์คืออะไรนะฮะ Center Line ของเรานะครับยังเป็นนะฮะขนาด นะครับ หนึ่งจุดห้า สาม แล้วก็ห้านะครับ อ่าเปรียบเทียบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดผมใช้วิธีการโหลด assembly อ่าโทษทีโหลดนะฮะ Drafting Standard โดยไปที่นะครับเมนู Tool Drafting Standard นะครับ อ่านะครับซูม ซูมให้ทุกคนดูก่อนนะครับก็ นะครับอยู่ในเมนู Tool นะครับแล้วก็ Drafting Standard นะครับ โอเคนะครับผมไปที่เมนู Tool นะครับ Drafting Standard นะครับตอนนี้นะครับเราจะเลือกเป็นไพบูลย์หนึ่งเป็น เอช เอส เอส เป็น ไอ เอส โอ นะครับหรือเป็นไพบูลย์สองก็ได้ผมเลือกเป็นไพบูลย์สองนะครับแล้วกดโอเค คราวนี้นะครับผมคลิกคำสั่ง Base View อีกครั้งหนึ่ง นะครับผมก็ใช้วิวเดิมนี่แหละนะครับแล้วก็วางเพิ่มเข้าไปนะฮะ อ่าคราวนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะครับเห็นชัดเจนแล้วว่า Center Line ของเรานะครับมันเล็กลง นะครับ Center Line ของเรามันเล็กลงนะฮะก็คือหนึ่ง สองนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่า นะครับ รวมไปถึงนะฮะในส่วนของค่า Centerline คำสั่งนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรา reset ปุ๊บ นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็จะมาจากค่าในส่วนของนะฮะ Customer Default Drafting Standard นะครับ แล้วตอนโหลดนะครับ เราจะใช้นะครับโหลดจาก Tool นะครับ แล้วก็ Drafting Standard นะครับ โหลดจากตรงนี้จะครบมาครบฝานะครับ ก็ใช้วิธีนี้แทนนะครับ